แกะกล่อง รอรีวิว ต่อกันเลยจาก ANTA เหมือนกันนะครับ เขาส่งมาให้ทีเดียวสองคู่เลย ขอบคุณ anta thailand อีกรอบนะครับ ปีนี้ผมว่า ANTA นี่ก็ทำตลาดจริงจังนะ แล้วก็โมเดลที่ผมรีวิวไปนะครับ ซี สองศูนย์สองหก เนี่ย ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดี ใครอยากลอง ANTA ใครอยากลองซิ่งกับแบรนด์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เริ่มต้นได้ดีนะครับ ราคาก็ไม่สูงด้วยนะครับ เอ่ออีกคู่หนึ่งที่ลองแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็คือ พี จี เจ็ด เซเว่น พี จี เซเว่น Travel นะครับ รองเท้ามีความนุ่ม ใส่สบาย ใส่ เอ้า เห็นหมดแล้วมั้งเนี่ย ใส่เดินได้สบายๆเลยวิ่งก็ได้โอเคนะครับ อ่ะแต่เราพูดถึงคู่นี้ดีกว่า แกะกล่องรอรีวิวกันนะครับ คู่นี้ครับ แตนมาแล้วครับ ซี สองศูนย์สองหก Pro ครับ หลังจากที่เรารีวิว ซี สองศูนย์สอง ไปแล้วนะครับ วันนี้ ซี สองศูนย์สองหก Pro ได้เดินทางมาถึง มือของเราแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาอีกข้างหนึ่งขึ้นมาเลยนะ อ่าล่ะ ซี สองศูนย์สองหก ราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ มั้งที่ป้ายหน้าร้านนะครับ คู่นี้จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ต่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะเนี่ย พอตัวรุ่นแบบเริ่มต้น ก็ สี่พัน กว่าบาทนะ แล้วก็พอตัวท็อปพี่ไป แปดพันเก้าร้อย เลยครับ เก้าพัน เลยฮะ โอ้นี่เขา ทำไม เออมันดู เปล่าแค่กำลังแบบทำไมมันดู ดูไอเนี้ยไอที่ยัดมาเนี่ยไม่ใช่กระดาษนะ แต่ ซี สิบ Pro นี่ยัดกระดาษมาให้นะ อันนี้มาเป็นแบบโฟม อืม อ่ะ แกะออกมา น้ำหนัก น้ำหนัก ไม่มีที่ชั่งน้ำหนักนะ ชั่งด้วยมือนี่แหละ แล้วผมก็ซื้อ ผมขอ นี่ ขอสีเดียวกันมาเลย เฮ้ย น้ำหนักใกล้ๆกันเลย น้ำหนักใกล้ๆกันนะครับ อ่าล่ะมา เจาะกัน มาไล่กันหน่อยสิ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ กับ ซี สองศูนย์สองหก Pro นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ มันมี หก Pro ไหมเนี่ย เขาเขียน ซี สองศูนย์สอง Pro เฉยๆ อ่ะ มาดูที่ดีไซน์ก่อน ดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้นะครับ เป็นไงบ้าง อ่ะหมุนตัวดูหนึ่งรอบ หมุนตัวดูหนึ่งรอบนะครับ โอ้โห ดีไซน์มันนี่ จริงๆ อันนี้มันเหมือนกับ รุ่น ซี สิบ Pro เลยนะ หมุนตัวดูแล้วนะ ใช้เป็นยังใช้เป็นเบสสีขาวนะครับ upper เป็นสีขาว แล้วก็ ตกแต่งตัดเส้นลวดลายด้วยสีชมพู นะครับ โลโก้ จะเป็นสีแดง นี่ตัดด้านหน้าตรงนี้โลโก้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงด้วยแต่ก็จะมีแต่งด้วยสีชมพูบ้างบางจุดนะครับตรงนี้แต่งด้วยสีชมพูใส่ชื่อรุ่นอยู่นะครับ ซี สองศูนย์สอง Pro ใส่ชื่อรุ่นตรงนี้นะครับ แบบนี้ A Web A Web A Web มีเขียนตรงนี้เทคโนโลยี A Web นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น เอ่อ ไม่แน่ใจเลย อาจจะเป็นบริเวณตรงนี้ก็ได้มั้งเพราะว่าตรงนี้จะต่าง upper บริเวณที่รูร้อยเชือกเนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะคนละตัวกับด้านล่างนะ นี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ ตรง upper ตรงนี้ชิ้นนี้เฉียนไฟเบอร์เนี่ยครับที่ที่โปร่งมากแล้วมองเข้าไปเห็นข้างในแบบชัดๆเลยอะ กับบริเวณตรงนี้เนี่ยตรง ที่จะเป็นรูร้อยเชือกเนี่ยมันจะใช้เหมือนคนละวัสดุกันนะครับ แล้วมันมีรอยเย็บด้วยนะ มีรอยเชื่อมอ่ะไม่ใช่รอยเย็บนะเป็นเป็นรอยเชื่อมอะครับ เขาใช้วิธีไหนเย็บกันมาเนี่ย <coughs> ขอโทษครับ ลมเป่า อ๋อ มันน่าจะไม่ใช่วิธีการเย็บแฮะ เนี่ย เออเทคโนโลยีเขาล้ำหน้ามากเลยอะ มันเย็บหรือมันติดก็ไม่รู้นะนี่ผมกำลังส่องเข้าไปถึงข้างในนะ ตรงบริเวณลิ้นรองเท้าเนี่ยครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ย ลิ้นรองเท้าเนี่ยครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้เขาใช้ดูสิเห็นไหมมันเป็นมันเป็นเส้น ผ้ายืดเนี่ยพาดขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็ เย็บติดกับ เนี่ยมันตรงนี้มันใช้เย็บยังไงเนี่ยผมพยายามจับไม่เจอตะเข็บเหมือนเป็นการติดรีดร้อนหรือยังไงไม่รู้อะ เออเทคโนโลยีเขาล้ำหน้ามากเลยในการผลิต เอ๊ะ อืมไม่ใช่นึกว่าใช้ตัวโลโก้ไม่ใช่เนี่ยแล้วก็ติดมาแต่ฝั่งนี้ไม่มีนะฝั่งนี้ก็คือข้างเท้าด้านในนี่เหมือนเป็นลิ้นที่พาดมาถึงตรงเนี้ยเหมือนเขาตัดผ้าชิ้นนี้มาแล้วก็พาดทำมาเป็นลิ้นเชื่อมลงไปถึงข้างล่างครับ เออ ดีเทลรายละเอียดเขา มีอะไรทำให้รองเท้ามันดูมีอะไรมากขึ้นอ่ะ เชือกเชือกก็เป็นไนล่อนธรรมดา นะครับ พาด เชือกไนล่อนธรรมดาแล้วก็ลิ้นรองเท้าไม่มีแล้วก็ รูร้อยเชือกเนี่ยใช้วิธีการ รูร้อยเชือกนี่ก็ใช้วิธีการ ทำให้มันกลืนไปกับ upper เลยนะครับ ไม่ได้เจาะเป็นรูนะก็คือทำเป็นเหมือนผ้าชิ้นหนึ่งแล้วก็เปิดช่องขึ้นมานะครับแล้วก็เอารูร้อยเสียบเข้าไปแบบนี้รูร้อยร้อยร้อยเข้าไปนะครับ ไม่ได้เป็นรูร้อยไม่ได้เป็นรูรูอ่ะ เอามีรูอยู่สองรูตรงนี้นะเป็นน่าจะใช้เป็น เพื่อน่าจะเป็น runner loop รูสุดท้ายนะครับ ร้อยยากร้อยยากไหมเนี่ยน่าจะยากเหมือนนะเนี่ย อืม โอเค บริเวณถัดมานะครับ บริเวณถัดมาก็คือบริเวณส้นเท้าตรงนี้นะครับ บุนุ่มเล็กน้อย ก็กระชับช่วงข้อเท้าแหละนะให้ไม่หลุดนะครับ ตรงนี้ เป็น ส้นเท้าก็ไม่ได้มีอะไร ตรงบริเวณเอ็นร้อยหวายนะครับ มีโลโก้ ANTA มีเขียน ANTA เล็กๆตรงนี้ด้วย เห็นไหม กล้องไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวนะ ตรงนี้ก็ ซี สองศูนย์สอง Pro นะครับ Upper บางมากเลย ส่องเห็น มือ ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็เห็น insole ด้านใน insole ด้านในเป็นสีชมพูตัดด้วยม่วงนะฮะ ถอดได้ไหม ไอ้นี่ถอดได้เว้ย insole เป็นสีนี้ สีชมพูม่วง อันนี้จะออกเป็นโทนชมพูมากกว่าหน่อยนะ ใส่กลับเข้าไป เออง่ายเลย โอเค มาดูต่อที่บริเวณ midsole นะครับ midsole ใช้ชั้นโฟมใช้ Nitro Edge Pro เหมือนกับตัว ซี สิบ Pro เลย midsole เป็นสี มีสามสีนะครับ มีสีม่วง สีม่วงนะครับ ไม่แน่ใจว่าโฟมคนละตัวหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่น่าใช่นะ อาจจะใช่ อาจจะเป็นโฟมคนละตัวกัน ไม่ใช่โฟมคนละตัว เป็นโฟมสองชั้น เพื่อนๆขอโทษที ชั้นบนสีม่วง แต่โฟมหนาขึ้นกว่า ซี สองศูนย์สองหก อ่ะ หนาขึ้นนะครับ ตรงนี้ชั้นบนเป็นสีม่วง ยังไม่รู้นะ แต่แค่สันนิษฐานนะครับ สีม่วง แล้วก็ข้างล่างเป็นสีดำ แต่งลาย แต่งลายเหมือนกับ อันนี้ดูไม่ออกว่าเป็นลายม้าลายหรือเป็นลาย อะไรนะครับ ไม่ใช่ใช่ม้าลายอะ ลายเหมือนเส้นเส้นลายเส้นอะ อืม ถ้าของโปรเขาจะจะเป็นเงินจะสว่างกว่า เห็นปะ เนี่ยตรงเนี้ย ถ้าของโปรก็จะดูสว่างกว่า ใช้เงินแต่นี่มันเป็นดำ ดำกับเทาครับ สี่ drop drop สี่มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าเขียน ซี สองศูนย์สอง ตรงนี้เขียน Nitro Edge Pro นะครับ ด้านหลังส้นเท้าเป็นนี่ ตรงนี้แต่งโฟม ให้มันรับกับโลโก้ ให้มันรับกับโลโก้จริงๆด้วยนี่เห็นปะ รับกับโลโก้ ผมชอบดีไซน์ของ ANTA ที่พยายามเอาโลโก้เนี่ย แฝงเข้าไปในใน ใน element ของรองเท้าอะครับ โฟมมีการตัดแต่งบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้โลโก้มันแฝงเข้าไปได้อะไรเงี้ยผมว่าเขา ทำได้ ทำได้ดีนะ และหลายๆรุ่นที่ออกมาก็คืออย่างตัว ซี สองศูนย์สองหก เนี่ยโลโก้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อย่างตัว ซี สิบ อย่างเงี้ย ซี สิบ ก็มี element ของโลโก้ที่แฝงเข้าไปใน เอ่อ mid ไอตัวชั้นโฟม midsole ด้วยเหมือนกันนะครับ ทำดีไซน์ได้ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอะนะ แล้วก็ถัดมานะครับ เรามาดูกันที่ outsole บ้างนะครับ outsole outsole มีเขียน ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร base อีกแล้ว ก็น่าจะเป็นความสูงของไอตัว outsole มั้ง และ outsole จับดูเป็น outsole ที่ outsole สไตล์เนี่ยมันเหมือนเป็น อันนี้ยังไม่มีสเปคนะ แต่ผมเดาเนาะมันเหมือนเป็น outsole พวกรองเท้า racing ครับเนี่ย ลายดอกเล็กๆแบบนี้นะครับ ขอดูกับ ซี สิบ หน่อยสิ ซี สิบ ไม่ใช่นะ ซี สิบ จะเป็นวงๆนะ ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน อืม A grip ใช้ชื่อว่า A grip เพิ่งเห็นนะ เขียนอยู่ตรงนี้ A grip แล้วดูของในจริงเขียนว่า A grip มา อ่า ใช่ A grip Pro ตรงนี้เขียนว่า A grip Pro น่าจะเป็นเทคโนโลยี outsole ของเขานะครับ A grip Pro คาร์บอนมีด้วยนะครับ แต่คาร์บอนไม่ใช่ X แฮะ คาร์บอน เหมือนเป็นดีไซน์ของคาร์บอนหรือเปล่านะ แล้วเพื่อนๆลองดูดูคาร์บอนแล้วมันจะมีช่องเล็กๆข้าง มันจะมีสี่เหลี่ยมข้างหลังเล็กๆ และเป็นรูปรูป อาจจะเป็นดีไซน์ของคาร์บอนไหมนะ หรือไม่ใช่อาจจะเป็นโมเดลชื่อรุ่นของคาร์บอนก็ได้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้แถวๆนี้มันจะมี อาจจะเป็นชื่อรุ่นหรือว่าเป็น โมเดล เพราะว่าใน ในรุ่นนี้มันเป็น X ไง เนี่ย เห็นเปล่าอ่ะ ไฟมันเข้าพอดีเลยตรงนี้มันเป็นสีเงินด้วย ถ้าเป็น ซี สิบ Pro มันจะเป็น X แต่อันนี้ ซี สองศูนย์สองหก Pro มันจะเป็นรูป รูป Y ป่ะ เออ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะ เห็นเป็นตัวอะไรนะครับ แต่หน้าเท้าเนี่ย หน้าเท้ามันเป็นตรงเนี้ย โฟมตรงเนี้ยแพลตฟอร์มตรงเนี้ยมันกว้างนะตรงเนี้ย แต่ตรงนี้มันเรียวแคบเลย เห็นปะ มันตัดมัน shape คึบเข้าอย่างนี้เลยอะ แปลกดีนะครับ โอเค น้ำหนักไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเนอะ เอาวันนี้เขาบอกเลยนะว่า sock liner ก็คือ insole ด้านในเนี่ยผมเพิ่งเห็น sock liner สูง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ดีนะรองเท้าจีน รองเท้า ANTA นี่ก็บอกละเอียดเลยนะว่าตรงไหนสูงเท่าไหร่ยังไงนะครับเนี่ย ดีดีเพื่อนๆจะได้มีข้อมูลไงนะครับโอเค แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับคือค่าตัวของรองเท้ารุ่นนี้ครับ anta C สองศูนย์สองหก Pro นะครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็แวะไปได้เลยนะครับวางขายแล้วแล้วรุ่นนี้มีหลายสีด้วยนะผมเห็นในที่เซ็นทรัลเวิลด์มีหลายสีนะครับมีประมาณสามสีนะมีสีนี้ สีขาว แล้วก็สี เอ่อส้มสีส้มแล้วไล่มาเป็นสีน้ำเงินอะไรอีกสีหนึ่งอะจำไม่ได้ละแต่มีมีสามสีนะถ้าจำไม่ผิดนะครับช็อปที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยแวะไปดูได้เลยนะครับสำหรับ คู่นี้ C สองศูนย์สองหก Pro นะครับ ก็ เดี๋ยวผมไปทดสอบรีวิวกัน ว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วจะกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับไปละบ๊ายบายขอบคุณ ANTA Thailand ด้วยส่งมานะครับผมบ๊ายบายครับ